อืม คำถามข้อต่อไปนะครับคำถามข้อต่อไปนี้คำถามเขาถามว่า เรากำลังถือศีลอดเขามาตรวจโควิด ด้วยการแยงจมูก เสียบวชไหมครับ อ่านี่ก็เป็นคำถามที่ใกล้ตัวพวกเราเช่นเดียวกัน เขาถามว่าเรากำลังถือศีลอดเรากำลังบวช จะบวชฟัรดูหรือบวชสุนัตคือกำลังบวช ทีนี้เขามาตรวจโควิด ตรวจด้วยการแยงจมูก เขาถามว่าเสียบวชหรือเปล่า อ่าแต่ถ้าเรา ดูจากการแยงทั่วไปเข้าไปเหมือนจากคืบนั้น ไอ้นั้นเสียแน่นอน แต่ถ้าแยงเฉพาะข้างนอกนี่พอเปียก ไอ้นั้นไม่เสียนะครับ ทางที่ความเป็นจริงแล้วจะลึกหรือไม่ลึกนี่มันไม่ใช่ประเด็นประเด็นตรงที่ว่าส่วนใดที่มันเปียกในรูจมูกนั้นก็ถือว่าเป็นสารคัดหลั่งแล้วสามารถตรวจได้แล้วนั้นถ้าพูดถึงนั้น อ่าเลยบางแห่งเดียวนี้เนี่ยเขาก็ตรวจนิดๆแยงนิดๆอ่าแต่ถ้าก่อนก่อนโอ้ยแยงเอาเกือบตายยังน้ำตาเล็ดก็มีบางคนนะ <laughs> เอาง่ายๆว่าถ้าถึงขอบเขตที่แข็ง ของจมูกนั้น เสียบวชทันที แต่ถ้าไม่ถึงนั้นอ่าไม่เสีย เมื่อเราคันจมูกตอนที่เรากำลังถือศีลอด เราก็เอานิ้วก้อยนี่แยงคันนี้คันอย่างนี้ ถามว่าเสียไหมล่ะไม่เสีย แต่ถ้าเอาคัตเติ้ลบัตแยงเข้าไปถึงข้างในน่ะอันนั้นเสียแน่นอน ฉะนั้นอยู่ที่ว่าคนมาตรวจโควิดนั้นเขาแยงจมูกของเราขนาดไหน อันนั้นคือประเด็น อ่า ถ้าลึกถึงขอบเขตอ่ะเสียถ้าไม่ถึงขอบเขตอ่ะไม่เสียอ่ะอยู่ตรงนั้นแหละ อ่าเราจะปะฟันธงว่าเสียทุกกรณีก็ไม่ได้แต่ว่าไม่เสียทุกกรณีก็ไม่ได้อยู่ที่ข้อเท็จจริง เข้าใจนะครับ อืม เนี่ยสิ่งเหล่านี้เนี่ยก็ก็ใกล้ตัวกับพวกเรายิ่งเฉพาะช่วงนี้มันเป็นช่วงโควิด อ่า หลายปีแล้วนะที่โควิดมานี่ก็สองปีกว่าแล้วเนี่ย อ่าบางคนก็เป็นแล้วเป็นอีก เป็นสองรอบ บางคนเป็นแล้วหายแล้วบางคนไม่เป็นทีก็มี อ่าโรคนี้ พยายามซักฟอกหัวใจให้สะอาดอิบาดัตให้เต็มที่อย่าขาดละหมาด ขยันอิสติฆฟาร์ โรคนี้อินชาอัลลอฮ์ท่านจะปลอดภัย อ่า